มายากลในวงเหล้าสวัสดีครับ สืบเนื่องจากมายากลชุดนี้นะครับ ลองชมกันก่อนนะครับ นะ เกาะนะฮะ หนังยางเกาะกันนะเข้าไปเกี่ยวข้างใน นะฮะ โอเค อีกทีหนึ่งนะครับ หลุดแล้วครับ หนังยางสองเส้นนะครับหนังยางปกติเราเนี่ยครับหนังยางรัดแกง นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ เอาไปเล่นกันเนาะ เอาไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเฉลยมายากลชุดนี้ให้ เพราะว่าใช้อุปกรณ์ไม่เยอะใช้แค่หนังยางก็เล่นมายากลใน วงเหล้า <laughs> วงจิ้มจุ่มได้แล้วนะครับโอเคเริ่มเลยนะใช้หนังยางสองเส้นนะครับสีอะไรก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็คนละสีนะครับจะได้ดูชัดเจนนะ เริ่มต้นจากนิ้วชี้นะครับเกี่ยวไว้ เกี่ยวปกตินี่แหละฮะเกี่ยวหนังยางแล้วก็นิ้วกลางนะฮะก็เกี่ยวไว้ เกี่ยวปกติเลย เห็นไหม เกี่ยวปกติเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ตัวนี้สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับดูดีๆนะฮะ เส้นล่างของสีเขียวนะ ม้วน เอามาม้วน นี่ม้วน แล้วก็ม้วนอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเกี่ยวกันอยู่ อีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับนี่เส้นสีเขียวนะฮะ เอาลงมา เกี่ยว สีแดง แล้วก็เอาสีแดงเกี่ยวลงไปเหมือนเดิมเอาสีเขียวเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วกลางนะ นิ้วกลางเกาะไว้เกาะไว้ เกาะตรงกลางก็จะได้แบบนี้ ทันไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่ง เส้นสีเขียวเกี่ยวนิ้วชี้นะนิ้วชี้เกี่ยวไว้ แล้วก็เส้นสีแดงเกี่ยวนิ้วนางไว้ นิ้วกลางว่างนะ โทษทีไม่ได้ไม่สุภาพนะ <laughs> นิ้วกลางว่างอยู่นะครับ โอเคเอาเส้นล่างสีเขียวนะเอาลงมา เอาลงมาเกี่ยวเส้นบนของสีแดง เสร็จแล้วก็เกี่ยวขึ้นไปเหมือนเดิมม้วนขึ้นไป แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วกลาง เกี่ยวไว้นะเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ทั้งสองฝั่งนิ้วกลางเกี่ยวไว้ทั้งสองฝั่ง เวลาเล่นเราก็ปลดนิ้วกลางปลดนิ้วกลางด้านขวาก่อน อันนี้เป็นด้านขวามือผมนะจึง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 นี่ ปลดนะฮะ แล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กปลดปึ๊กเสร็จแล้วก็เอาเกี่ยวไว้เหมือนเดิม เห็นไหมมันเกี่ยวแล้ว เห็นไหมฮะมันเกี่ยวแล้ว เห็นไหม มันเกี่ยวแล้วนี่เกี่ยวกันแล้ว แต่ฝั่งมือซ้ายยังไม่ปล่อยนะฮะถ้าปล่อยมันจะหลุด นี่นะปล่อยได้เฉพาะมือขวา นะครับ ก็เอาไว้ท่าเตรียมเหมือนเดิม มันเกี่ยวกันแล้วนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวกันเสร็จแล้วก็ เราจะปลด ปลดออกก็จึงจึงจึงเสร็จแล้วก็ ปล่อยนิ้วกลางของมือซ้ายนะครับ ปึ้งนี่ปึ้งออกมานะมันก็ปล่อยออกมาจากกันเห็นไหม ก็จะกลายเป็นสองเส้นเหมือนเดิม นะครับ นี่สองเส้น นะครับลองดูนะ ผมจะทำให้ดู ทำแบบปกตินะทำแบบแสดงปกตินะ ชิป เกี่ยวกันไว้อย่างนี้เวลาเราโชว์เราก็โชว์อย่างนี้ มันจะเห็นว่าเป็น สองเส้นนะครับหนังยางสองเส้นเส้นสีเขียวอยู่ด้านบน เส้นสีแดงอยู่ด้านล่างเนาะ เสร็จแล้วเราก็จึงตอนนี้มันเหมือนไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหม เราก็จึงจึงจึงปุ๊บ เกี่ยวกันละเห็นไหม เกี่ยวกันแล้ว เกี่ยวจริงๆเกี่ยวเลยออกไม่ได้ นะครับ เสร็จแล้วเกี่ยวเสร็จเราจะปลดให้มันออกเป็นสองเส้นไม่เกี่ยวพันกัน จึงตึงตึงปุ๊บ นี่ ดูแล้ว ดูออกจากกันละ <laughs> โอเคนะครับลองเอาไปหัดเล่นกันดูนะฮะไม่ยากครับง่ายๆใช้อุปกรณ์แค่หนังยางสองเส้นนะครับขอให้มีความสุขกับการเล่นมายากลขอให้มีความสุขกับการรับชมมายากลนะครับสวัสดีครับ